จากที่เราทำในโปรแกรมสร้างแพทเทิร์นนะครับเราก็ปริ้นออกมาเลยครับก็คือสั่งพล็อตเรียบร้อย มันก็จะพล็อตออกมาที่เครื่อง ตัดสติ๊กเกอร์ครับผม เครื่องตัดสติ๊กเกอร์ก็จะทำงาน วาดตามแพทเทิร์นที่ เราทำจากโปรแกรม ทีนี้ไอ้เครื่องตัดสติ๊กเกอร์เนี่ยเราก็สามารถจะเปลี่ยนเป็นใบมีดก็ได้หรือว่าจะเป็นปากกาลูกเลื่อนธรรมดาก็ได้ ปากกาก็คือใช้เป็นไส้ปากกาลูกเลื่อนทั่วๆไปครับก็คือ เสียบเข้าไป หรือจะเป็น รุ่นที่ใช้หมึก inkjet ก็ได้แล้วแต่มีหลายรุ่นให้เลือก ส่วนเครื่องตัดสติ๊กเกอร์เนี่ยก็คือหาซื้อได้ทั่วๆไปครับ เอาหน้ากว้างเท่ากับหน้าผ้าที่เราใช้กว้างที่สุดอย่างเช่นว่าเราใช้หน้าผ้า60 นิ้ว หรือ48 นิ้วเราก็ซื้อเครื่องตัดสติ๊กเกอร์ตามหน้าผ้าของเราที่กว้างที่สุด ลองเช็คราคา หลายๆที่ดูก็ได้นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีหลายยี่ห้อแล้วก็หลายรุ่นให้เลือกเครื่องตัดสติ๊กเกอร์สามารถจะ support กับตัวโปรแกรมได้ทุกรุ่นอยู่แล้วครับผม คือเสียบกับเครื่อง PC แล้วก็ใช้งานได้เลยครับ เครื่องมันก็จะทำงานวาดแบบ pattern ทุกชิ้นตามที่เรา วาง mark อัตโนมัติในโปรแกรมครับผม ไม่ว่าจะเป็นชิ้นแขนชิ้นตัวเสื้อ อะไรทุกชิ้นเราสามารถจะพล็อตออกมาได้ทุกโปรแกรมนะครับก็คือจากสร้าง ก็คือสร้างเป็นงานตัวอย่างขึ้นมาก่อนเสร็จแล้วพล็อตออกมาตัดตัวอย่าง fitting ขึ้นมาลองลูกค้าก่อนเสร็จแล้วก็เกรดไซส์ก็ สามารถจะพล็อตได้แล้วก็วาง mark ก็ตั้งหน้าผ้าก่อนอย่างเช่นว่า หน้าผ้าเรา60 นิ้วเราก็ตั้งหน้าผ้าเสร็จแล้วก็ดึงชิ้นงานที่เราเกรดเรียบร้อยตามงานออเดอร์ของลูกค้าอย่างเช่นไซส์ S 20 ตัว M 30 ตัว L 50 ตัว เราก็ดึงมาปุ๊บโปรแกรมมันจะวางให้อัตโนมัติเสร็จแล้วเราก็สั่ง plotter เลย มันก็จะ เริ่มทำงานกระดาษนี่ก็จะใช้กระดาษเป็นม้วนโล หรือกระดาษวาด mark มือปกติแหละครับก็คือวางกระดาษวาง mark ที่เราใช้ในโรงงานทั่วๆไปแต่ว่าอาจจะหนานิดนึงอาจจะประมาณ60-70 กรัมนะครับผม ก็คือใส่ปุ๊บมันก็วาดยาวตามโต๊ะตัดของเราเลยก็คืออาจจะโต๊ะตัด7หลา10หลา มันก็จะพลอตยาวตามโต๊ะตัดเลย วิธีการใช้งานส่วนของเครื่องตัดสติ๊กเกอร์เนี่ยจริงๆแล้วก็ มีอยู่เท่านี้ฮะไม่มีอะไรมากมายกว่านี้ ก็คือเวลาสั่งพล็อตปุ๊บมันก็จะทำงานของมันเอง เหมือนเครื่องปรินเตอร์ธรรมดาทั่วๆไปครับ อย่างที่เห็นมันกำลังจะวาดเป็นชิ้นหน้าของตัวเสื้ออยู่ครับ ทีนี้ทุกจุดที่เรา mark ในโปรแกรมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นจุดรังดุม จุดเข้าปกเข้าสาบ mark ตำแหน่งเอาไว้อะไรก็คือทุกอย่างหรือว่าชิ้นงานของเราต้องการเขียนอะไรเนี่ยมันก็จะเขียนลงมาที่ pattern ของเราทุกอย่างเลยครับ พอเสร็จแล้วเนี่ยต้องการให้มันตัดชิ้นงานด้วยก็ได้ หรือว่าจะวาดอย่างเดียวก็ได้แล้วแต่ครับผม อันนี้ก็คือสั่งให้มันตัดด้วยมันจะไดคัตก็คือ ใบมีดจะตัดออกมาด้วย